สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมระดับหน่วยงาน ให้เป็นรูปรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านค่ะ สืบเนื่องจากแผนแม่บทส่ง
ใหญ่เลยก็จะเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบใช่ไหมคะ ของเราปีหก จะมาคำบรรยายนะหรือว่าจะเป็น มอบเลยนะ รางวัลอะไรต่างๆถ้าทุกท่านได้ติดตามข่าวโดยเฉพาะพวกท่านได้คิดว่าท่านเป็นผู้ขับเคลื่อนเป็นผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมท่าน นะคะตอนนี้ก็จะเหลือทีมที่สามนะคะ ทีมยังไม่ประกาศใช่ไหมแต่คาดว่ามีภาค และอำเภอนะคะ ที่ได้ช่วยกัน ให้ความรู้ความเข้าใจและ